สวัสดีครับ ผมเบนกิติศักดิ์นะครับผม
ผมฟิล์มธนภัทรครับ
ครับ
ครับผมตินสีไตรครับ
ผมแบงค์ธนศักดิ์ครับ
ผมเป็นศิลวิทย์ครับ
ครับผมเพิ่งมาครับผมโด่งปิยนัทครับ
ไม่มีใครก็รู้
โอ้ดูหรือง่ายๆนะครับโด่ง KPN ครับผม วันนี้อะไรครับ
สงกรานต์นี้พวกเราจะไปไหนกันนะครับ ก็สงกรานต์สำหรับผมผมก็คงไปที่ไหนไม่ได้นอกจากเข้าวัดครับผมนะฮะเป็นงานเทศกาล
วัดอะไรครับวัดอะไรครับ
วัดวาอารามนี่แหละครับผมครับผมนะฮะไปทำบุญนะครับต้อนรับปีใหม่ไทยนะฮะแล้วคุณตินไปไหนครับ
วัดวาอาราม ผมก็นอนอย่างเดียวเลยฮะนอนอยู่บ้าน
เก๋มากครับผม
ดูเป็นคนขยันเหลือเกินฮะ ครับ
ไปไหนครับผม
ก็คงไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับ
โอ้โหนี่มาสายหล่อ
ครับผม
แน่นอนครับ
เรื่องแรกวางตัวพระเอกแล้วครับผม
ของผมครับก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวครับที่บ้าน
ไปวัดบ้างล่ะอยู่กับครอบครัวบ้างล่ะ
ครับผม
พ่อคนดี
ครับผม
ครับผมก็ เล่นเกมครับเล่นเกมอยู่ที่บ้าน
อ๋อโอเคสบายสบายคนนี้
ตรงมามากครับ
ตรงไปตรงมามาก ส่วนผมนะก็คงจะกลับบ้านครับผมต่างจังหวัดครับที่ขอนแก่นครับผม
ไม่มีใครเขาอยากรู้เลยว่าบ้านอยู่ไหน
นี่พี่เป็นอะไรกับผมมะเนี่ยรู้สึกว่าพี่จะหลายดอกแล้ว สงกรานต์ปีนี้นะครับก็อย่างแรกเลยที่สำคัญนะครับคือขับรถครับขับรถขับรานะครับก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็ดื่มสุรานะฮะก็ถ้าดื่มก็อย่าขับดีกว่าครับผม แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ดื่มก็จะดีครับ
เฮ้ยไม่พูดเลยหน่อยเหรอ
ตามนั้นเลยตามนั้นเลยครับ
เลยเอาเต็มที่ฮะใครอยากเมาเมาเลยครับแต่ว่าเมาอยู่บ้านก็พอแบบผมเนี่ยแบบผมนอนอยู่บ้านไม่เดือดร้อนใครอ่ะอยากเมาก็เมาไปเลย
คุณตินคุณหล่อมากครับผมคุณเป็นคนจริงมากครับผมชัดเจนนะฮะสงกรานต์ปีนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับผมก็นอกจากสนุกสนานกับเพื่อนฝูงแล้วนะฮะอย่าลืมคนสำคัญที่รออยู่ที่บ้านนั่นคือครอบครัวของคุณนะฮะถ้าคุณไม่มีพ่อแม่ก็คนที่รักคุณแล้วก็ดูแลคุณมาจนเติบโตทุกวันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมไปขอบคุณท่านนะฮะไป รดน้ำดำหัวท่านหน่อยแล้วกันเนาะนะฮะปีใหม่กันแบบนี้นะครับก็เป็นวันหยุดยาวที่เขาอุตส่าห์หยุดยาวให้เราเนี่ยนะฮะมีความสุขแล้วก็ใช้เวลาห่วงเวลาดีๆกับครอบครัวด้วยนะครับ
สายหล่อ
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 ละครเอาสักนิดนึง
โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับเจ้าสาวของอานนท์นะครับแล้วก็ ดูเทิดด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะรวมๆไปเลยพี่
รวมๆ
ขอกันครับรวมๆเลยพี่รวมเลย
สามเรื่องนะครับผมซีรีส์ฟอร์มยักษ์นะครับละครพีเรียดนะครับผมมีเรื่องปริศนาเจ้าสาวของอานนท์รัตนาวดีนะครับสามเรื่องก็เป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยตั้งใจเล่นกันมากเลยนะครับก็มีหลายคนนะครับได้พลิกบทบาทจากเรื่องนี้ยังไงฝากดูแล้วก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมถือได้ป่ะได้นะถืออากาศร้อนได้ดูเป็นสบาย
ๆสวัสดีพร้อมกันไหมฮะ สวัสดีพร้อมกันไหม 1 2 3